พิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมนำในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงขึ้นมาบรรเทาความทุกข์ยากแก่มวลพสกนิกรให้รอดพ้นจากความแห้งแล้งอย่างสัมฤทธิ์ผลโดยร่วมกับทุกภาคส่วนของจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายทองทวีพิมพ์เสนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกรวยเครื่องราชสักการะและถวายพานพุ่มนายณรงค์ฤทธิ์อ่อนช้อยเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามกล่าวรายงาน ประธานกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาเพลงพ่อแห่งแผ่นดินและบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ภายในงานยังจัดให้มีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติความเป็นมาของโครงการพระราชดำริฝนหลวงต้นกำเนิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงจัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามเพื่อแสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่หาที่สุดมิได้ที่มีต่อปวงชนชาวไทยคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงและกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยให้ประชาชนทั้งในปัจจุบันและอนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีชื่นชมในพระบารมีและร่วมกันถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติติดต่อกันทุกปีชั่วกาลนานณัฐธิดาเพชรใต้ทีมข่าว เอ็ม เอส ยู Channel รายงาน